สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมมีหน่วยจัดประสบการณ์ วันคืนชื่นอุรานะคะ เป็นกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ การจับคู่ภาพเหมือนนะคะ มาให้เด็กๆร่วมสนุกกัน อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีนี่เลย เป็นเกมนะคะ เป็นรูปภาพนะคะที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นแท่งกระดาษนะคะ เมื่ออุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตรูปภาพที่เหมือนกัน และหลังจากนั้นนะคะนำแท่งกระดาษนะคะ มาโยงจับภาพคู่ที่เหมือนกันนะคะ โยงจับให้ครบทุกรูปเลยนะคะเด็กๆ ทำครบทั้งสี่รูปแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมบันทึกรูปภาพหรือว่าบันทึกวิดีโอนะคะ ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม แล้วก็ส่งเข้ามาอย่างไลน์ห้องเราให้ครูอ้อมได้ดูด้วยนะคะเด็กๆ ยังไงกิจกรรมนี้ครูอ้อมขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่กิจกรรมต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ